หลังจากที่เราปรับระนาบ fret ให้มีระดับเดียวกันแล้ว จะสังเกตว่าพื้นผิวของ fret นั้นมีลักษณะเป็นหัวตัดครับ ซึ่งจำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำจุด peak ให้ fret เสียงจะได้ออกมาชัดเจนไม่แตกพร่า ขั้นตอนแรกวาง fret guard เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่อาจจะเกิดขึ้นบน fingerboard เวลาทำงานครับ โดยจะนำเอาปากกาเมจิกมาขีดบนพื้นผิวหน้าตัดของ fret แล้วใช้ตะไบแต่งให้มีส่วนโค้ง หลักการคือให้สังเกตเส้นเมจิกจะมีขนาดบางลงเรื่อยๆครับ ให้มีขนาดบางเท่าเส้นผมเลยนะครับ นั่นหมายถึงส่วนโค้งของ fret นั้นใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วผมจะขัดละเอียดด้วยกระดาษทรายน้ำเบอร์ 320 ถึงเบอร์ 600 ครับ วางทาบกับจิกไม้ แล้วแตะ lemon oil นิดนึงครับ ขัดให้ละเอียดเลย เพื่อพื้นผิวของ fret เราจะได้เนียนลื่น ขั้นตอนสุดท้ายผมใช้ steel wool เบอร์ 0 ครับ ขัดเพื่อสร้างความเงางามให้กับ fret เสร็จแล้วครับ อุปกรณ์ก็หาง่าย ราคาไม่แพง ย่นระยะเวลาในการทำงาน แถมคุณภาพที่ได้ก็ดีงามครับ